กลุ่มทำสลัดเพื่อสุขภาพ ที่ตั้งกลุ่มตั้งอยู่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด บ้านเชียงมั่น หมู่ที่ สิบ ตำบลดงเจน อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา วิสัยทัศน์ของกลุ่ม สุขภาพดีด้วยภูมิปัญญา พัฒนาชุมชน คนพอเพียง แนวคิดการดำเนินงาน ที่ทำการตั้งกลุ่มห่างจากอำเภอภูกามยาว หก กิโลเมตร ตั้งอยู่บนถนนพะเยาป่าแดด สมาชิกกลุ่มส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาข้าว และรองลงมาคือรับจ้างทั่วไป ค้าขาย หลังว่างเว้นเทศกาลทำนาก็จะปลูกผักเพื่อจำหน่าย และหากจำหน่ายผักสดก็จะได้ราคา จึงได้มีการรวมกลุ่มกันสร้างกลุ่มอาชีพให้เกิดรายได้ เพื่อร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันบริหารจัดการผลผลิตของชุมชน เพื่อจัดจำหน่ายเสริมรายได้ให้กับครัวเรือน โดยตั้งชื่อกลุ่มว่ากลุ่มสลัดเพื่อสุขภาพ เดิมมีสมาชิก สาม คน ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น หก คน เป็นคนในชุมชนบ้านเชียงมั่น หมู่ที่ สิบ ตำบลดงเจน การทำสลัดเกิดจากแนวคิดอาหารเมนูสุขภาพหาง่าย จึงรวมกลุ่มกัน เพื่อส่งเสริมให้เกิดรายได้ของคนในครอบครัวชุมชน และได้รับการตอบสนองความต้องการของตลาดลูกค้าเป็นอย่างดี แต่กลุ่มขาดเงินทุน จึงได้กู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตามเลขที่สัญญา สอง สอง ห้า หก สอง ห้า หก สี่ สี่ ห้า จำนวน ห้าหมื่น บาท เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานของกลุ่มผ่านคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดงเจน ต่อมาสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูกามยาว ได้ส่งเสริมกลุ่มพัฒนาสลัด เป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ประเภทโอท็อปชวนชิม ปัจจุบันทางกลุ่มได้นำสินค้าไปจำหน่ายณตลาดเชียงมั่นทุกเช้า และตลาดคนไทยยิ้มได้ทุกวันอังคาร เงินทุนของกลุ่ม เดิมมีเงินทุนดำเนินการจำนวน ห้าพัน บาท และเมื่อตั้งกลุ่มจึงมีการออมเงินวันละ สามร้อย บาท การบริหารจัดการกลุ่ม มีระเบียบกติกาที่ผ่านมติที่ประชุมของกลุ่ม และบริหารโดยคณะกรรมการของกลุ่มดังนี้ ประธานคือนางคัทยวันธนู รองประธานคือนางสาวรักษ์เต็มสวัสดิ์ และเลขานุการคือนางสาวณัฐนรีธนู รายได้เฉลี่ยของกลุ่มต่อปี กลุ่มจำหน่ายสลัดเพื่อสุขภาพที่ตลาดสดเชียงมั่นในช่วงเช้าเป็นประจำทุกวัน และจัดส่งตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง ในแต่ละวันกลุ่มจำหน่ายสินค้าเฉลี่ยได้วันละประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กล่องต่อวัน คิดเป็นเงิน สี่พันห้าร้อย บาทต่อวัน ต้นทุนในการผลิตประมาณ สามพัน บาท กำไรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม ประวัติการส่งใช้เงินคืน กลุ่มทำแผนการส่งใช้เงินคืนตามสัญญาการชำระคืนเงินกู้ให้กับทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นงวด จำนวน สี่ งวด ไม่เคยผิดนัดชำระดังนี้ งวดที่หนึ่ง วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ดอกเบี้ย ยี่สิบห้า บาท งวดที่สอง วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นส พันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ดอกเบี้ย สิบเก้า บาท งวดที่สาม วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ดอกเบี้ย สิบสาม บาท งวดที่สี่ วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ดอกเบี้ย หกสิบสี่ บาท ผลงานในการบริหารจัดการกลุ่มอาชีพ การทำสลัดเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ให้กับสมาชิกครัวเรือน เดิมทำเพื่อทานในครัวเรือนและฝากญาติมิตรเมื่อมีงานเทศกาล ต่อมากลุ่มจึงได้จัดตั้งเป็นกลุ่มทำสลัดเพื่อสุขภาพ ในการดำเนินงานของกลุ่มเพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือให้สมาชิกในกลุ่มสร้างรายได้จากการเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบในท้องถิ่น และใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชนให้เกิดประโยชน์ โดยรวมตัวกันเพื่อผลิตเป็นสินค้าที่สร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนสูงสุด เช่น การนำผลผลิตจากแปลงโคกหนองนา แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่มาทำสลัด และใช้ผักสมุนไพรจากบ้านสมาชิกมาทำสลัด ทำให้เกิดความสามัคคีในการทำงานร่วมกัน ตลอดจนทำให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้น รู้จักการสร้างรายได้ และการใช้จ่ายอย่างประหยัดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง อันจะเป็นผลให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งจะทำให้ชุมชนและครอบครัวมีความมั่นคง เกิดระบบเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป อัตลักษณ์ความเข้มแข็งของตัวผลิตภัณฑ์ วัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตผัก ผลไม้สด จากแปลงโคกหนองนา แปลงทฤษฎีใหม่ ที่มีกระบวนการปลูกที่ปลอดภัย มีประโยชน์ต่อสุขภาพ กระบวนการผลิตที่สะอาด น้ำสลัดเป็นเคล็ดเฉพาะของกลุ่ม จึงผลิตน้ำสลัดที่เข้มข้น สินค้าผลิตใหม่ สดใหม่ทุกวัน การต่อยอด หรือการพัฒนากลุ่ม การพัฒนาผลิตภัณฑ์ สังคมในปัจจุบันได้มีการนำเทคโนโลยีและโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันเรามากขึ้น เรียกได้ว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ ด้วยสาเหตุนี้จึงทำให้เกิดผลเสียตามมา ซึ่งจะเห็นได้จากการติดโทรศัพท์ประเภทสมาร์ทโฟน ไอแพด ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส จนกระทั่งเทคโนโลยีเหล่านี้กลายเป็นปัจจัยที่หก นอกเหนือจากปัจจัยสี่ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพตามมา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย คือ ปัญหาทางด้านสายตาที่เกิดจากการเพ่งมองมากเกินไป ปัญหาเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย กลุ่มจึงหาตัวช่วยในการแก้ไขปัญหา และก็คือ ผัก เชื่อได้ว่าเราทุกคนคงทราบกันอยู่แล้ว ว่าผักนั้นมีประโยชน์หลายด้านมาก และผักที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงสายตานั้นก็มีมากมายเช่นกัน ดังนั้นกลุ่มเห็นถึงคุณประโยชน์ของผักที่มีมากมายหลายด้าน จึงเลือกผักมาเป็นวัตถุดิบหลัก เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และกลุ่มพัฒนาสลัด เป็นสลัดโรลเพื่อสุขภาพ ผลิตจากผักสมุนไพรพื้นบ้านที่เป็นผักอินทรีย์ และพัฒนาต่อลงทะเบียนเป็นโอท็อปชวนชิม การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง ปัจจุบันสภาพทางเศรษฐกิจฝืดเคือง กลุ่มได้ส่งเสริมให้ชุมชนได้ปลูกผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่ายและสร้างรายได้ รายวันให้กับครัวเรือน จากทรัพยากรภายในครัวเรือนของตนไว้รับประทานภายในครัวเรือน หากมีมากก็นำมาจำหน่ายให้กับกลุ่ม การประชาสัมพันธ์ของกลุ่มอาชีพ ผลิตภัณฑ์ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ และมีป้ายพร้อมเบอร์โทรติดต่อทั้งที่ตลาดสด และที่บ้านของสมาชิกกลุ่ม การได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการ เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูกามยาว พัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ ประเภท โอท็อปชวนชิม
ขอบคุณค่ะ